นอกจากแม่นะคะที่เป็นแรงผลักดันที่หนูใช้ทุกวัน ก็คือทุกคนเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยเลือกพรรคก้าวไกล เลือกก้าวไกลเท่ากับเลือกอนาคตตัวเองนะคะ ไม่ได้มาหาเสียงมาหาแฟน ก็ อยากให้อยู่กันแบบนี้ไปนานๆเลยนะคะเลือกพรรคก้าวไกลเอ้ยอยากให้อยู่กันแบบนี้ไปนานๆอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะคะ
เข้ามานี่อีกตามเข้ามานี่อีกอ่ะ เมื่อกี้มันอยู่ข้างนอกอยู่เลย
ที่รักจ๋า
ไปเตยก็ว่าถึงพี่กรณ์ได้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าไอเลิฟค่ะยังความรักที่พวกเรามีให้พวกคุณทุกคนก็ยังคงอยู่ตรงนี้ และตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ เพราะเราจะมาเป็นมาดามเหมือนกันไม่ได้ โอเคค่ะก็ รักทุกคนมากๆไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีคนรักมากกว่าคนเกลียดรู้สึกดีใจมากนะคะก็ ขอบคุณทุกคนทุกๆด้อมเลยอย่างที่บอกว่า มาดามต้องขอบอกรักคนข้างหลังก่อนว่าพวกเรารัก มาดามรัก top 10 Miss Grand Thailand ทุกคนทุกคนเอาคนอีกสองขอโทษทีค่ะบวกฝาแฝดกับน้องเพชรอีกคนหนึ่ง คือทุกคนเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเป็นน้องที่น่ารักทั้งที่ชีวิตมาดามก็ไม่เคยมีน้องมาก่อนเพราะเป็นลูกคนเดียวทุกคนก็เป็นน้องที่ดีมากๆแต่ก็อย่ามาขอเงินนะไม่มีค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ส่วนแล้วก็เป็นเพื่อนๆที่น่ารักอิงฟ้าชมพูนะคะรักทุกคนมากๆจริงๆทุกคนที่อยู่ข้างหลังนะรักมากๆนะคะแล้วก็อยากให้มิตรภาพของเราที่มีอยู่ด้วยกันแบบนี้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะจ๊ะ ค่ะแล้วก็ต่อไปก็คือ ไม่มีเงินแล้วค่ะเงินหมดไปกับ Miss Grand Thailand ปีนี้ไปแล้ว โอ้ยจะพูดจบไหมเนี่ยวันนี้อ่ะ แล้วก็อยากจะบอกรักถูกต้องนะคะรักทุกคนมากๆขอบคุณที่
ว้าวเล่าดำ
support เราทุกๆคนถึงแม้ว่า ทุกคนจะไม่รู้จะ support อะไรมาดามแต่ก็ยังสรรหาซื้อทุกอย่างที่มาดามอยากกินมาให้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งมากๆนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนอยู่แบบนี้กันไปนานๆนะเติบโตกันไปนานๆใครไม่มีเงินสามารถทักมายืมได้แต่ห้ามเกิน200 บาทขอบคุณค่ะ ค่ะจะบอกว่า พูดสั้นๆเลยนะคะความแตกต่างทำให้เราเข้ากันได้ค่ะง่ายๆนะคะก็ คือขอบคุณทุกคนนะที่คอย support กันมาบางด้อมคือไม่ได้แบบว่าชอบเราแต่ก็แบบว่าทำให้ใจแบบว่าทีมกว่าโพทีมอะไรอย่างนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ยังแบบว่า เคียงข้างกันมาตลอดค่ะไม่กล้าพูดแต่คนที่จับไมค์แล้วเขินค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะบอกตามตรงเพราะว่าเรารู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆนะคะอย่างหนึ่งเลยที่รู้สึกขอบคุณคือขอบคุณในทุกๆร่างที่เราเป็นนะคะไม่ว่าจะไฮดี้มาเดนเซน และอีกหลายๆร่างนะคะที่กำเนิดเกิดขึ้นนะคะมีเยอะมากจริงๆนะคะแต่ว่าทุกอันแล้วล้วนแต่ไม่มีสตินะคะแต่ทุกคนก็ยังชอบ เรารักแก ยังรักเราไหม ราชนิกูลอยู่คนเดียวเลยนะเราอะ แต่งมาเหมือนไม่รักเพื่อนเลย แล้วก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ยอด donate ทุกยอดนะคะ ของขวัญที่เคยให้มานะคะไม่ว่าจะเป็น หลายอย่างมากจริงๆนะทุกคนใส่มาไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเขาจะเรียกว่าถมมา ขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอบคุณของขวัญทุกอย่างแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ในท้องนะคะ ที่กินไปแล้วนะคะก็มีค่ากินนะคะ แล้วก็ยาด้วยนะคะเพราะเรามันค่อนข้างจะป่วยบ่อยนะคะ และที่ออกมาแล้วก็ตามใช่ค่ะเข้าท้องแล้วก็ออกไปนะคะ แต่ทุกคนก็ให้มาขอบคุณมากจริงๆค่ะ
รักพี่ป๊อป
อยากจะบอกว่า รักนะ I love you ความสุขของเราไปนานๆนะ ไม่เอาจ้าเงิน200ไหม ค่ะก็ขอที่ใจสำหรับคุณนะคะ ใครยังไม่มีน้ำหอมใช้นะคะ ต้องมาดามฟินนะคะพรีเซนเตอร์สาวสวยของชาติใครยังไม่มีน้ำหอมใช้นะคะ มาดามฟินนะคะติดทนนาน8 ชั่วโมง แม่เขาแจกเลยไหมล่ะ
รักนะพี่ป๊อป
ใครบอกงานวันแม่
มอบของกันอยู่บ้านหลักกำลังมอบ